MissionToPlutoPodcast Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ชัยยุทธกิติชัยวัฒน์ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Journey กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยยังคงอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนหรือว่าการถือศีลอดของพี่น้องชาวมุสลิม ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่คืนวันที่ สิบสาม เมษายน หรือว่าตรงกับช่วงวันสงกรานต์บ้านเราที่ผ่านมา แล้วก็จะนับยาวไปประมาณ ยี่สิบเก้า หรือว่า สามสิบ วัน รวมเป็นเวลาประมาณสัก หนึ่ง เดือนครับ แล้วก็ตรงกับช่วงแมตช์แดงเดือดลิเวอร์พูลแมนยูที่เตะกันไปช่วงคืนวันอาทิตย์ที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ว่าเนื่องจากรายการของเราเนี่ยจะต้องอัดกันล่วงหน้า ก็เลยทำให้ผมเองยังไม่ได้ทราบผลการแข่งขัน แต่ก็หวังว่าเกมจะต้องออกมาสนุกและก็ตื่นเต้นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแน่นอน แต่คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าเกมการแข่งขันที่ผ่านมามีนักกีฬาของทั้งสองทีมเนี่ยที่นับถือศาสนาอิสลามลงแข่งขัน ซึ่งก็เป็นชาวมุสลิมที่เคร่งครัดมากๆ จะถือศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนเช่นเดียวกัน ก็คือไม่กินข้าวแล้วก็ไม่ดื่มน้ำเลย ในช่วงพระอาทิตย์ขึ้น ยาวไปจนถึงพระอาทิตย์ตก แต่ว่าทำไมพวกเขาถึงยังมีแรงวิ่งกันได้ เขาทำได้ยังไง วันนี้โจอี้มีคำตอบมาฝากกันนะครับ มาพูดถึงฝั่งผู้เล่นอย่างลิเวอร์พูลก็จะมีตัวหลักในทีมอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ และก็กองหลังที่เพิ่งจะยืมตัวมาใหม่อย่างโอซานคาบัก สามคนนี้เนี่ยจะเป็นตัวหลักที่น่าจะได้ลงแน่ๆ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรผิดพลาด นอกจากนี้นะครับก็ยังมีตัวสำรองในทีมอีกสองคนที่เป็นชาวมุสลิมนะครับ อย่างนาบีเกอิต้า แล้วก็เซอร์ดานชาคิลี่ กองกลางตัวเก่งเลย มาดูฝั่งตรงข้ามกันบ้างครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกองกลางตัวหลักทีมชาติฝรั่งเศสอย่างพอลป็อกบา แล้วก็แบ็กซ้ายอย่างลุคชอ ที่ผมเองก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าเขาก็เป็นมุสลิมด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็น่าจะได้ลงแข่งขันอย่างแน่นอน ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ พวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นชาวมุสลิมที่เคร่งครัดมาก แล้วก็จะถือศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนตลอดทุกๆปีที่ตามที่เขาให้สัมภาษณ์มานะครับ ก่อนการแข่งขันทุกๆครั้งเนี่ยเราก็มักจะสังเกตเห็นท่าขอดุอา หรือเป็นการขอพรจากพระเจ้าก่อนการแข่งขันของเหล่านักเตะที่เป็นมุสลิมเสมอๆเลย เราจะเห็นได้นะครับว่าเป็นท่าที่ยกแขนขึ้นมา แบฝ่ามือออก หลับตาสวดขอพรก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้น มันก็เลยเป็นเหมือนกับเสน่ห์ที่เรามาจะได้เห็นจากนักเตะที่เป็นชาวมุสลิม เอ่อ เรียกว่าท่าขอดุอาหรือว่าการขอพรจากพระเจ้านั่นเองครับ บางคนนะครับ เมื่อเวลาทำประตูได้อย่างซาร่าและก็ซาดิโอมาเน่เนี่ยก็จะมีท่าอย่าง เอ่อ การก้มลงคุกเข่า เอาหน้าผากและจมูกเนี่ยแตะจรดพื้นเลย แล้วก็เป็นท่าที่เด็กๆหลายคนจากทั่วโลกเนี่ยนำไปทำตามเมื่อเด็กๆพวกนี้เนี่ยทำประตูได้แต่ก็ยังไม่ได้รู้ความหมายดีสักเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าท่าซูยูดนะครับ เป็นท่าหนึ่งในการละหมาด เหมือนว่าเป็นการเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็เป็นท่าการนอบน้อมถ่อมตนสรรเสริญต่อพระเจ้า หรือว่าเป็นการขอพรก็ว่าได้ คืออีกในหนึ่งเนี่ยเขามองว่ามันเป็นการขจัดความทะนงตน หยิ่งยโสลืมตัวอะไรประมาณนี้ เราก็จะเห็นนักเตะที่เป็นชาวมุสลิมทำท่านี้เวลาที่ทำประตูได้ เพื่อนๆลองไปสังเกตดูกันได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าหากพูดถึงช่วงเดือนรอมฎอนหรือการถือศีลอดเนี่ย ผมเองออกตัวก่อนว่าเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เด็ก เคยได้ยินผ่านหูมาบ้างในเรื่องของเดือนรอมฎอน แต่ว่าถามว่าเข้าใจจริงๆถึงที่มาที่ไปหรือเปล่านั้นก็คงตอบว่าไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นครับ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาส เอ่อ ไปร่วมงานถ่ายทำกองถ่ายหนึ่งเป็นกองทีวีหนึ่งกับพี่ๆที่เป็นชาวมุสลิมทั้งกองเลย ซึ่งผมก็เป็นชาวพุทธเพียงคนเดียวเนี่ยก็ต้องไปอยู่อาศัยกินนอนใช้ชีวิตกับพวกพี่เขาเป็นเดือนๆเลย ซึ่งพี่เขาก็น่ารักมาก ทำให้มุมมองทางความคิดกับ เอ่อ การต่างศาสนาของผมเนี่ยค่อยๆจะเริ่มเปลี่ยนไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเอง อีกทั้งตอนนี้เนี่ยก็ผมก็ขอคำปรึกษาในเรื่องของสคริปต์ตอนเดือนรอมฎอนกับพวกพี่ๆเขาด้วย ซึ่งพี่ๆเขาเนี่ยก็โอ้โหพาผมลงไปลุยถ่ายรายการทีวีกันถึงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้อย่างนราธิวาสปัตตานีไปเห็นมัสยิดกรือเซะหรือสถานที่อื่นๆที่คนมักจะพูดว่าน่ากลัวแล้วก็อันตราย แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยพอผมไปเห็นก็ภาพความน่ากลัวที่คิดไว้มันก็ไม่ได้เหมือนอย่างที่คิดเลย คือมันเป็นเมืองที่เงียบสงบมาก อีกทั้งคนที่นั่นก็น่ารักใจดีอัธยาศัยดี แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างภาพที่เราเคยวาดไว้ในหัว คือถ้ามีโอกาสก็อยากชวนให้เพื่อนๆได้ลองเปิดใจไปเที่ยวไปสัมผัสกันดูสักครั้งนะครับ พวกพี่ๆเขาจะชอบพูดว่าคนส่วนใหญ่ครับคุณผู้ฟังจะชอบกลัวคนชาวมุสลิมหรือว่าผู้ชายชาวมุสลิม เพราะว่าเอ่อผู้ชายมุสลิมส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบไว้หนวดไว้เครา เออเขาบอกว่าการไว้หนวดไว้เคราของเขาเนี่ยมันมีความหมายนะ มันแสดงออกถึงความแมน มันเลยอาจจะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะดูเข้มเกินไปหรือว่าน่ากลัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกพี่เขาก็คือมนุษย์ทั่วไปคนปกตินั่นแหละครับ แต่เพียงแค่ว่าเอาไว้หนวดไว้เคราเลยทำให้ดูเข้มขึ้น ทีนี้เนี่ยผมจะขอเล่าต่อว่าชาวมุสลิมที่เคร่งครัดเนี่ยไปถามพวกพี่ๆเขามาเขาเล่าว่าการถือศีลอดเนี่ยก็คือหนึ่งเลยคือไม่ทานอาหารแล้วก็ไม่ดื่มน้ำใช่ไหมครับ แต่ผมอ่ะได้ยินมาว่าบางคนเนี่ยที่เขาเคร่งมากๆเนี่ยบางทีนะครับเชื่อไหมครับว่าน้ำลายเนี่ยเขาก็เลือกที่จะไม่กลืนนะครับเขาเลือกที่จะเหมือนถุยทิ้งออกมาตลอดเวลาโอ้ถือว่าผมฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยรู้สึกได้ถึงศรัทธาของพวกเขาเลยและการถือศีลอดนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าจะเริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยาวไปจนถึงพระอาทิตย์ตกหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาทานข้าวหรือว่าเอ่อมาสวดมนต์กันขอพรจากพระเจ้ากันก็จะเริ่มกันตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปจนถึงตีห้าโดยประมาณที่สามารถทานอาหารทานน้ำอะไรได้นะครับซึ่งเวลาจะปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่กับพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกก็ต้องคอยเช็คอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องราวหรือว่าเฉลยว่าเฮ้ยนักเตะเอ่อชาวมุสลิมที่เขาไม่ได้ทานข้าวทานน้ำแล้วเตะในแมตช์แดงเดือดแล้วมีพลังวิ่งแข่งขันกันมาตลอดทั้งเดือนโดยที่เราไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างของการไม่ได้ทานข้าวทานน้ำได้ยังไงเนี่ยผมจะขออนุญาตอธิบายถึงประเพณีรอมฎอนอีกสักเล็กน้อยนะครับคำว่ารอมฎอนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้แปลว่าประเพณีนะครับแต่หมายถึงเดือนเก้าท่านนับตามปฏิทินจันทรคติของอิสลามสำหรับชาวมุสลิมนั่นเองรอมฎอนเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่ประเสริฐที่สุดในจำนวน สิบสอง เดือนของพวกเขาเลยถือว่าเป็นหนึ่งในห้าศาสนกิจที่ชาวมุสลิมจักต้องพึงปฏิบัติบางท่านบอกว่าถ้าไม่ทำเนี่ยถือว่าเป็นบาปเลยครับแต่ว่าก็จะมีข้อยกเว้นนะครับก็คือผู้ที่เจ็บป่วยคนชราคนตั้งท้องหรือว่าคนที่เดินทางเนี่ยก็ยกเว้นได้หรือว่าสุภาพสตรีบางท่านที่มีประจำเดือนก็จะต้องละเว้นการถือศีลอดด้วยนะครับ ในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวมุสลิมมีความเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่พระผู้เป็นเจ้าประทานพระคัมภีร์อัลกุรอานให้กับศาสดาท่านนบีมูฮัมหมัดนั่นเองเพื่อเป็นการชี้นำทางให้แก่ชาวอิสลามทั่วโลกเดือนรอมฎอนก็เลยจะเป็นเดือนที่ชาวมุสลิมจะศึกษาทบทวนเนื้อหาในคัมภีร์นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการฝึกตนให้รู้จักยับยั้งต่อสิ่งยั่วเย้าทั้งหลายการอดข้าวอดน้ำเนี่ยยังเชื่อว่าเป็นการฝึกจิตใจเพื่อก่อให้เกิดความอดทนอดกลั้นรู้จักยับยั้งต่อสิ่งเร้าต่างๆทั้งความหิวโหยและก็ความลุ่มหลงต่างๆครับเหมือนเป็นการฝึกจิตใจให้สูงขึ้นประมาณนั้นแล้วก็รวมถึงเป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวเนี่ยจะได้กลับมาอยู่รวมตัวทำกิจกรรมร่วมกันครับส่วนข้อห้ามเนี่ยก็อย่างที่บอกไปก็จะไม่ได้กินไม่ได้ดื่มในช่วงเอ่อพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแล้วก็งดเว้นการร่วมประเวณีหรือทำให้อสุจิออกมาโดยเจตนาก็ไม่ได้นะครับไม่พูดจานินทาว่าร้ายไม่คิดร้ายทำใจให้สงบตั้งใจศึกษาอ่านคัมภีร์อัลกุรอานคล้ายๆกับการบวชอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็จะต้องไปละหมาดที่มัสยิดทุกคืนเพิ่มเติมจากห้าเวลาที่ปกติจะต้องทำกันแล้วแต่ว่าหลังจากการออกบวชเนี่ยหรือผ่านช่วงเดือนรอมฎอนก็จะมีการละหมาดใหญ่ที่ชาวมุสลิมมักจะมารวมตัวกันมีการเฉลิมฉลองทำกับข้าวเลี้ยงกินกับญาตินะครับหรือว่าเดินทางไปที่กูโบหรือว่าสุสานของเอ่อชาวมุสลิมกันแต่ว่าในช่วงปีนี้และปีที่ผ่านมาก็งดเว้นกิจกรรมเหล่านี้เพราะโควิดนั่นเองจริงๆยังมีอีกหลายข้อที่น่าสนใจมากๆเพื่อนๆอาจจะลองแวะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook Halal Life นะครับเป็นเพจของเอ่อพี่ๆของผมเองที่ผมได้ปรึกษาในเรื่องราวของชาวมุสลิมอาจจะไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ก็จะมีเรื่องน่าสนใจมากอย่างเช่นครัวซองที่ตอนนี้กำลังฮิตมากเออที่มาที่ไปเนี่ยเขาก็มาจากชาวมุสลิมเหมือนกันลองไปหาอ่านดูว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับเอาละมาถึงเรื่องของร่างกายและกีฬากันบ้างที่ผมบอกว่าทำไมนักกีฬาถึงยังฟิตปั๋งอยู่ในขณะนี้แม้ว่าจะเป็นช่วงของการถือศีลอดของพวกเขาแม้ว่าร่างกายขาดน้ำและอาหารทำไมถึงยังวิ่งได้ฟิตเหลือเกิน อ้างอิงจากดอกเตอร์ลาซินมาลูฟนะครับเป็นที่ปรึกษาในหน่วยผู้ป่วยหนักและยาชาโรงพยาบาลแอดเดนบรูคในเมืองแคมบริดจ์นะครับเล่าไว้ว่า มีข้อดีหลายอย่างจากการอดอาหารนะครับหรือจริงๆมันมีที่มาคล้ายๆกับการทำ ไอ เอฟ หรือว่า Intermittent Fasting นะครับหรือการลดน้ำหนักด้วยการกินอาหารเป็นเวลาเช่นการกำหนดเวลากินอาหารในระยะเวลา แปด ชั่วโมงและอดอาหาร สิบหก ชั่วโมงก็เป็นวิธีที่ทั่วโลกรู้จักแล้วก็ชอบเรียกติดปากว่า fasting fasting อะไรประมาณนี้ในช่วง ห้า ปีหลังเนี่ยก็ดังมากที่เป็นเทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงการถือศีลอดก็เลยดูเหมือนเป็นการทำ fasting ยังไงอย่างนั้นแหละ ทีนี้เนี่ยข้อดีเนี่ยมีอะไรบ้างคือเขาเล่าว่าในช่วงที่เราอดอาหารเนี่ยอินซูลินในร่างกายจะลดต่ำลงนะครับและระบบย่อยอาหารจะได้พักทำให้โกรทฮอร์โมนเนี่ยทำการหลั่งมากยิ่งขึ้นจากนั้นร่างกายก็จะเริ่มดึงไขมันในร่างกายออกมาใช้เป็นพลังงานแทนทำให้เราสามารถลดน้ำหนักหรือว่าลดความอ้วนได้ใครอยากคุมอาหารลองลดน้ำหนักอย่าง fasting ก็ช่วยได้นะครับแต่ถ้าเป็นนักกีฬาล่ะที่ไม่ได้ต้องการจะลดน้ำหนักพวกเขาก็จะทดแทนด้วยการกินอาหารที่ใช้เวลาในการย่อยหรือเผาผลาญนานขึ้นและให้โปรตีนสูงช่วยให้เขานะอิ่มได้นานอย่างเช่นเนื้อสัตว์จากไก่ปลาเนื้อวัวหรือว่าโปรตีนจากถั่วแล้วก็เป็นพวกคาร์บอย่างแป้งที่ให้พลังงานสูงเช่นเอ่อข้าวหมกไก่มัตตบะเนื้อบริยานีอะไรอย่างเงี้ยของชาวมุสลิมอะไรประมาณนี้นะครับนอกจากนี้นะครับสิ่งแรกที่พวกเขาจะกินกันก็คือผลไม้อย่างอินทผลัมครับที่ให้ประโยชน์สูงมากและก็มีน้ำตาลคือจะทำให้ร่างกายของพวกเขากลับมาสดชื่นอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้รับอะไรมาตลอดทั้งวันแล้วก็เป็นผลไม้สำคัญที่ศาสดาอย่างท่านนบีมูฮัมหมัดส่งเสริมให้กับชาวมุสลิมทานคู่กับน้ำเปล่าด้วยแต่หลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยแล้วการอดอาหารแบบนี้เนี่ยไม่ได้กินข้าวตั้งนานอดน้ำตั้งนานมันมีผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่าดอกเตอร์ลาซีนเนี่ยก็ยังบอกเพิ่มเติมอีกว่าในช่วงสัปดาห์แรกที่ร่างกายยังไม่ชินก็อาจจะมีผลในเรื่องของร่างกายอาจจะขาดน้ำแล้วก็การลดลงของระดับน้ำตาลในเลือดจะทำให้เกิดความอ่อนเพลียเสื่องซึมคุณอาจจะมีอาการปวดศีรษะวิงเวียนคลื่นไส้แล้วก็หายใจลำบากและเมื่อมีอาการหิวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเหมือนหงุดหงิดเอออารมณ์ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางคนก็เป็นผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่เขาเล่าต่อว่าเมื่อสามารถ ทนนะครับและผ่านเข้าสู่สัปดาห์ที่สองได้เราจะเริ่มเห็นผลชัดเจนเลยว่าร่างกายจะเริ่มปรับตัวได้อารมณ์ต่างๆจะเริ่มคงที่และดอกเตอร์ราซินก็ยังเสริมตัวอีกว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย คนเรามักจะกินอาหารมากเกินไปครับ และก็อาจจะส่งผลให้อวัยวะในร่างกายไม่ได้ทำหน้าที่เท่าที่ควร เช่น การซ่อมแซมตัวเอง การปรับสภาพร่างกาย จะเกิดขึ้นในช่วงถือศีลอด ทำให้ร่างกายเนี่ยได้หันไปทำหน้าที่อื่นๆบ้าง ดังนั้นการถือศีลอดอาจจะเป็นผลดีต่อร่างกาย ด้วยการทำให้เกิดการซ่อมแซม และยังช่วยป้องกันและต้านทานการติดเชื้ออีกด้วยครับ ในช่วงครึ่งหลังของการถือศีลอดนะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณสัก สิบหก วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ ไปแล้ว ร่างกายก็จะเริ่มปรับตัวกับกระบวนการอดอาหารได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ในช่วงนี้เนี่ยเขาเล่าว่าลำไส้ใหญ่ ตับ ไต ผิวหนัง จะเข้าสู่การถอนพิษ การทำงานอวัยวะต่างๆ จะนำไปสู่ระดับเต็มศักยภาพอีกครั้งครับ ความจำและสมาธิต่างๆ จะเริ่มดีขึ้น คุณจะมีเรี่ยวแรงเพิ่มขึ้น แต่ไม่แนะนำนะครับ ให้ทำเกินกว่า หนึ่ง เดือน ทีนี้เนี่ยเราคงเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมนักกีฬาที่เป็นชาวมุสลิมที่อยู่ในช่วงเดือนรอมฎอน หรือว่าการถือศีลอด ทำไมร่างกายของพวกเขายังแข็งแรงฟิตปั๋งทำงานได้ดีอยู่ นี่คือเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่ขนาดหมอยังออกมาแนะนำว่าจริงๆแล้วเราควรจะทำบ้างนะครับ เพื่อเหมือนเป็นการเซตระบบร่างกายจะได้ดึงไขมันมาใช้และปรับสภาพร่างกายให้เกิดการซ่อมแซมอย่างที่เล่าไป ก่อนจากกันวันนี้ผมจะขอยกคำพูดของอดีตกองหลังชาวไอวอรี่โคสต์ของลิเวอร์พูลอย่างโคโลตูเล่นะครับ เขาได้พูดไว้ว่า ศีลอดไม่ใช่แค่เรื่องของศรัทธา แต่คือการชำระร่างกาย หลังผ่านพ้นรอมฎอนไป คุณจะรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น นี่คือความมหัศจรรย์ของเดือนรอมฎอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สามารถเข้ามาพูดคุยกันเพิ่มเติมได้ที่ YouTube รายการ Sport Journey ของ Mission to Pluto Podcast อี พี นี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมโจอี้ชัยยุทธลาไปก่อน สวัสดีครับ
MissionToPlutoPodcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรม